Royette New Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะทางเซ็นทรัลเคเบิลทีวีช่อง 20 แห่งนี้ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองดูแก่มากๆ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ดิฉันมีนัดสัมภาษณ์พิเศษกับนักแสดงซีรีส์ร้อยเอ็ดเรื่องใหม่เรื่องที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมจะต้องติดอกติดใจแน่ๆ เพราะว่าแค่ดูหน้าตานักแสดงแต่ละคนแล้วเนี่ย เตรียมตัวเป็นแม่ยกเตรียมตัวเปย์กันได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องๆจากซีรีส์เรื่องภูแก้มนนท์
ค่ะ
@101ใช่ไหมคะแนะนำตัวกันหน่อยเลยมากันเยอะมากเริ่มที่ด้านพี่โกมูก่อนพี่โกมูรู้จักแล้วเดี๋ยวพี่โกมูที่หลังพี่ก่อนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวพันธ์ศรีสุรกุลนะคะ ชื่อเล่นแพรวค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นพี่สาวภูค่ะ
พี่สาวภูแต่ภูเรายังไม่บอกว่าภูเป็นใครมาที่คนต่อไป
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ ชื่อจริงก็จิรยุทธชัยปัญหานะครับ ก็ในเรื่องก็รับบทเป็นนนท์นะครับ
เป็นนนท์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวนะคะ อภิถาวาทองค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นแก้มค่ะ
แก้ม
ค่ะ
ต่อมา
ครับ สวัสดีครับมดเอ็กซ์นะครับ ก็ชื่อจริงปวินวิทย์พิมพาสาลี ซึ่งบทตอนนี้ก็รับบทเป็นภูนะครับ
ภูโอเคต่อไปค่ะ
สวัสดีครับปอนนะครับ นายมานพธนศูนย์ครับ ตอนนี้รับบทเป็นหยกครับผม
สวัสดีครับแพทริกนะครับ แล้วก็ชื่อจริงชื่อแพทริกณัฐวัฒน์ฟิงเซอร์ครับ ได้รับบทเป็นเกมครับผม
เป็นเกมทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันแต่จริงๆซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า รวบรวมเอาวัยรุ่นชาวร้อยเอ็ด ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นสิต้องชาวร้อยเอ็ดหลายท่าน นะคะเห็นบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราว ที่เกิดขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเรื่องราวของชาวร้อยเอ็ดเรานี่แหละใช่ไหมคะใครจะให้คำตอบจับได้บ้างว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องประมาณไหน
ก็ซีรีส์ของเราใช่ค่ะใช้สถานที่ถ่ายทำในจังหวัดร้อยเอ็ด
อือหือ
แล้วก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะ
ทั้งหมดเลยเหรอหน้าตาดีอย่างนี้เลยเห
ก็
ใช่ครับ
รอ
ใช่แน่นอน
วายอ่ะแน่นอน
แน่นอนแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องในร้อยเอ็ดใช่ไหมคะสถานที่ในร้อยเอ็ดแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อ่ะ
วัยมัธยมวัยใสหน่อย
อืมไม่ใส่
เป็นน้องๆมปลายอันนี้ก็มปลาย
ปลายไหน
<laughs> หลายปีแล้ว
ปลายหลายปีแต่ก็ผ่านมาแล้วเหอะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ใช่ตัวหลักก็คือเป็นวัยมัธยมมปลายแล้วก็เป็นความรักแบบใสๆวัยรุ่นแต่ว่าก็จะมีบทที่แบบมาทำให้
อืม
เหมือนกับว่ามีคนมาแย่งชิงนางเอก
อืมอุ้ยดูแบบว่า
มีแบบแย่งชิงนางเอกด้วยนะใช่ค่ะแล้วก็ความเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ดูมีอะไรเนาะเออ
จะบอกว่าความรักวัยหนุ่มสาวก็ไม่เชิงจะเป็นแบบเกี่ยวกับวัยเพื่อนพ่อแม่ครอบครัวมีทุกอย่างมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม เพราะฉะนั้นก็จะถ้าเราตีไปก็จะแบบว่า อ่า วัยมัธยมแต่ว่ามีสอดแทรกเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่แค่แบบความสดใสของมัธยมอย่างเดียวมันจะต้องมีแง่คิดหรือแม้แต่การตีแผ่เรื่องเห็นบอกว่าเรื่องวัฒนธรรมที่แตกต่าง
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมอาจจะอันนี้เราจะลงลึกทีหลังเมื่อสักครู่คุณบอกดิฉันแล้วว่าแต่ละท่านเนี่ย มีบทเป็นของตัวเองคุณแพรวแสดงเป็นแพรว
อ๋อค่ะ ใช่ชื่อแพรวเลยในบท
แพรวเลยเหรอคะแสดงว่าตัวก็ต้องแสดงเป็นตัวตนของคุณเลยเหรอหรือยังไงแพรวนี่เป็นใครอ่ะ
<laughs> เขาไม่เปลี่ยนให้ เขาไม่เปลี่ยนให้เลย อ่า หมายถึงว่าตัวละครเหรอคะ
อ่าเป็นตัวละคร
ตัวละครพี่สาวภูภูคนนี้ยกมือหน่อย
ไหนภู
ใคร
อืม
ภูนะคะก็คือภู เหมือนกับว่าย้ายมาจากกรุงเทพย้ายมาเรียนที่ร้อยเอ็ดในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งค่ะก็มาเจอนางเอกแต่เขาก็จะมีเพื่อนเข้ามาในกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหม่เข้ามาแล้วก็จะมีผู้ชายเด็กผู้ชายอีกคนนึงที่ชอบ
อืม
นางเอกเหมือนกันกับเขาเขาก็จะต้องมีวิธีการที่แบบจะทำยังไงที่จะมัดใจนางเอกได้
อื ม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าครอบครัวพระเอกก็คือครอบครัวภูเนี่ย ก็ไม่ค่อยชอบนะพี่ก็ไม่ค่อยชอบนางเอกเท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยชอบอ่ะ
เฮ้ยทำไมมองแรงอ่ะ
แล้วก็
เออ
คุณแม่ก็อาจจะไม่ชอบด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เออไม่รู้แต่เรานี่ไม่ชอบแน่แหละ
ต้องชม เราไม่ชอบเราก็จะแบบมีเหตุผลของเรานะจริงๆทุกตัวละครแพลเชื่อว่ามีเหตุผลหมดเราก็จะมีเหตุผลในมุมมองของความเป็นพี่ของเขาว่าทำไมไม่ชอบนางเอกอะไรเงี้ย
มีเหตุผล นี่จะคุยกับพระเอกก่อนเลยพระเอกเรื่องนี้นี่ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นคนไหนระหว่างนนท์กับภูก็คือน้องมดเอ็กซ์แล้วก็น้องเจมส์ใช่ไหมน้องภูมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็มาใช้ชีวิตที่ร้อยเอ็ดอะไรเงี้ยตกหลุมรักสาวร้อยเอ็ดซะงั้น
ใช่ครับตามบทเลยก็คือเป็นนักเรียนที่เพิ่งย้ายมาต่อม.4
อืม
ใหม่ที่นี่ครับแล้วก็ได้มาชอบ แก้มนี่แหละครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะมีเพื่อนนนท์ครับเป็นเพื่อนสนิทกันเลยแต่ว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแต่ดันมาชอบสาวคนเดียวกันครับก็ต้องไปติดตามครับในเนื้อเรื่องก็จะมีบทที่แบบว่าอาจจะยังไงก็ต้องไปดูในซีรีส์ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เขาพูดภาษาอะไรกันอะพื้นเพบ้านเรานี่ภาษา
ใส่อีสาน
ภาษาอีสาน
อีสาน
ค่
ครับ
พวกคุณก็พูดภาษาอีสานกันเหรอ
ะ พูดได้
พูดได้ค่ะ
ก็
พูดได้ทุกคนเอ้ยดิฉันเป็นห่วง
ค่ะ
ครับ
แพทริกมากเลยอะ
แพทริกก็พูดได้นะ
แพทริก อันนี้คล่องเลยค่ะ
บอได้บอ
อันนี้คล่องเลยครับ
บอได้บอ
บอบันไหนอะครับ
แพทริกเป็นลูกครึ่ง
ครับผม
ลูกครึ่งอะไรคะลูก
เยอรมันครับ
ไทยเยอรมัน
ครับ
ในชีวิตจริงใช้ภาษาอะไรสื่อสาร
ก็ใช้ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยแต่ว่าอีสานก็บอกได้อยู่
อืมจักหน่อยอยู่ครับจักหน่อยอยู่ครับ
จักหน่อยอยู่เออเดี๋ยวเขาจะบอกกับน้องเด้อกันสั่นเด้อมาต่อที่พระเอกก่อนต่อถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ดิฉันก็พาคุณออกนอก อ่ะ
<laughs> ถึงให้ฝากติดตามเนื้อเรื่องต่อในซีรีส์ครับก็คือโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ
โดยรวมก็จะประมาณนี้มาที่พระเอกอีกหนึ่งคน
ใช่ครับ
ครับ
ว่าไปขอบคุณ
ก็ ในซีรีส์เรื่องนี้ครับก็จะมีการเล่น ดนตรี
ใช่ครับดนตรี
นี่ของภูอย่างของภูก็จะเป็น
อะไร
กีตาร์
กีตาร์
เขาเด็กกรุงเทพนี่เขาก็ต้องเล่นกีตาร์
ครับกีตาร์ ใช่ครับ
อย่างของผมนี่เด็กบ้านนอกก็คงจะเป็น
บ้านนอกเลยเหรอเด็กร้อยเอ็ด เออคนต้อง
เรื่องตีประจำจังหวัด
เป็นเพื่อ เรียกว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านเนาะ
ก็ ใช่ดนตรีพื้นบ้านครับของผมก็เป็นดนตรีของประจำจังหวัดนี้ก็คือโหวตของบ้านเฮาเนี่ยครับ
อะไรอะบอกได้ไหม
ใช่
เป็นโบสถ์
ก็
เป้าเป็นอยู่บอก
เป็นครับผม
อ่า
เรียนมาบอกเรื่องไหน
ส่วนตัวผมเรียนดนตรีไทยครับ
อ๋อ
ก็พ่อเป็นแน่ครับของโหวต
พ่อเป็นแน่ เป็นเล่นโบสถ์เล่นตะบานเล่นเครื่องดนตรีนี่ได้หลายอย่างเลยแมันบ่แมันเฉพาะโบสถ์อย่างเดียวตะบานธีมหลักของเอ้ยจะพูดภาษาอะไร
งาน
ธีมหลักของ
ไทยค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้คุณจะเล่นโบสถ์
ครับ
โอเคเป็นนนท์ซึ่งเป็นชาวร้อยเอ็ดเล่นเล่นโบสถ์
ใช่ครับ เล่นโบสถ์
เรามาพูดภาษาอีสานกันไหมดิฉันรู้สึกเจ็บที่ปาก <laughs> ดิฉันสามารถพูดอีสานออกอากาศได้ใช่ไหมคะพี่ๆได้เนาะได้ยูเออกษัตริย์ทำมาบอกภาษาอีสานนี่ล่ะ
ได้ค่ะได้
นนท์
ครับ
มีคุณแก้มนี่มีอหย่างจังคุณจังไปมาเพิ่น คิดว่า
เออ
นะ
เอ้
นะ
ยเอ้
เขาก็น่าฮักเขาก็สวย
ย อืม
ก็ สีผิวเขานี่เด่นมาก
โอ้
เด่นสีผิว
แม่นครับ
มันหอนว่าแต่กัทีนี้เขาเรียกว่ามีเรื่องราวมีบทบาทที่คุณสองคนเนี่ยจะต้องห้ำหั่นถึงกับห้ำหั่นไหม
ก็
ก็
ประมาณนั้นครับแต่จริงๆคือ
มีบ้างค่ะ
เฉือนคมกัน
เอาเป็น
ใช่
นิดหน่อย
ว่าต้องติดตามในซีรีส์ดีกว่า
ครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เราต้องการสื่อให้เห็นถึงว่าอย่างของผมเนี่ยคือเล่นกีตาร์ส่วนนี้เป็นโหวตก็คือใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางให้ดูนะครับอย่างเช่นเป็น
จีบสาวจีบสาว
นี่ก็คือธีมหลักของเรื่องด้วยที่จะอยากที่จะ
การนำเสนอดนตรี ใช่ครับ
สื่อความเป็นอีสานสื่อความเป็นพื้นบ้านออกมาควบคู่กันกับ
ใช่ครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับครับ
ความเป็นสากลมาที่สองคนฝั่งนู้นบ้างกันดีกว่าคุณ นี่คือดูเขาห่างไกลจากดิฉันมากแต่ไม่เป็นไรที่ยังคิดถึงอยู่นะคะอ่ะพูดถึง character ของเราคุณรับบทเป็น
เป็นยกครับ
ยกนี่เป็นผู้ใดจังไหนเป็นโตอีสานแน่ๆเลยพระเอกนี่กันนี่นะ
แม่นครับ คือ ยกเป็นหมู่ของนนท์ครับผมก็คือว่าเป็นหมู่สนิทกันครับแต่แบบแต่คือว่าไม่มีมือหนึง ผู้เขามา และนนท์กับผู้กับสนิทกันแบบคือเขาหน่อยใจมา
แต่ฟ้องกับเป็นหมาหัวเน่า
หมาหัวนอไหมครับแล้วหัวหมูครับผมประมาณนี้ครับ
น้อยใจ กับหัวหมูก็อาจสิมีแบบว่าบ่ชอบ
มีเครื่อง
เธอ
งานครับ
แต่แสดงว่าคุณเนี่ยก็ต้องเป็นตัวเดินเรื่องสำคัญเหมือนกันนะใช่ไหม
ก็
สำคัญ
ต้องติดตามในซีรีส์ครับ เอ้าติด
ทุกคนจะชอบบอกว่าต้องติดตามต้องติดตามจะเฉลยมาเลยไม่ได้เหรอตอนจบนางเอก
จริงๆจริงๆไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ <laughs>
จะเลือกใครอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
ไม่ได้
ต้องรอติดตามครับ
ใช่ใช่ต้องรอ
ไปฟังอันลูกครึ่งนะ
ครับผมก็ได้รับ
เว้าบ้านพี่ได้
อีสานครับ
เออ
คือได้รับบทเป็นเกมครับแล้ว ก็เป็นน้องชายของ เอยแก้มครับ ซึ่งสิเป็นสะพานเชื่อมให้ผู้กับนนท์น่ะสามารถหาวิธีการมาหา จีบเอยแก้มครับ
เห็นบอกว่าเห็นพุ่มกับบอกว่าผู้ใดสิจีบแกมติดต้องซอยเกมเหตุการณ์บาทบอก
แมนอยู่ครับ
ตลาดหัวหมอตัวนี้มันวะ
เกมก็สิหาวิธีการแบบแกล้งไอ้ผู้กับไอ้นนท์นั่นแหละครับ หาวิธีการแกล้งท่านอยากรู้ว่าแกล้งจังไดก็ ต้องติดตามอะครับต้องติดตาม
ติดตาม
ครับผม
ต้องติดตามอีกแล้วค่ะ
ต้องติดตาม
ก็แสดงว่าแพทริกเนี่ยภาษาอีสานคุณใช้ในเรื่องนี้คุณมีคำที่ติดปากไหมแน่นอนว่าเมื่อกี้คุณ skill การพูดภาษาอีสานของคุณนี่เลิศมาก
ก็สิมีอยู่คำนึงครับ
อย่าง
เป็นคำที่บ่สุภาพปานใดครับ
ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเอาใส่ตู้ก็ได้
ห้าขวบมาเนี่ยครับ
แปลว่าอะไร
เป็นแบบว่าเป็นคำที่ เป็นเอกลักษณ์ของเกมครับ
โอ้เกมจะมาพูดแบบติดปากจังสิบอก
อ๋อเอกลักษณ์ของเกม
แมนอยู่ครับแมนอยู่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาดูความน่ารักของน้องเนี่ย เขาจะพูดติดปากจริงนะเพราะที่ฉันก็ทราบมาว่า ทุกประโยคของเขาจะต้องมีห้าขวบมันนี่อะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูดเสียงออกไม่มีคำหยาบมาที่ผู้หญิงคนนี้ที่ฉันอยากจะมองข้ามไปเหลือเกินเพราะฉันรู้สึกว่า
ครับผม
เขาได้รับความสนอกสนใจจากผู้ชายหลายๆคน ซึ่งเราไม่มีไง น้องแก้ม
อืม ค่ะ
นางเอกของเรื่องน้องแก้มแต่ว่าชื่อหมิวนะคะคนแสดงคุณผู้ชมคะมาพูดถึง
ใช่ค่ะ
character ของเราหน่อยเป็นยังไงดูผู้ชายหลายคนรุมชอบคุณเหลือเกินเนี่ยแสดงว่าต้องเลิศมาก
ก็ธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่า เขาก็มาชอบเรามาตามจีบเราอย่างเงี้ยแต่ก็มีน้องชายที่แบบป่วนตัวป่วนประจำเรื่อง
ฝ่ายชายเขาก็จะมีพี่สาวที่คอยป่วน
อ่า
ฝ่ายหญิงก็จะมีน้องชายที่คอยป่วนแต่ก็จะป่วนคนละแบบคนนี้ก็จะป่วนแบบผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะป่วนน่ารักน่ารักใครที่จะมาจีบพี่สาวต้องเรียนเก่งด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องทำการบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ก็คือเนี่ย character มันจะประมาณว่าจะเป็นเด็กกรุงเทพ แล้วมาอยู่ที่ร้อยเอ็ด
เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา
เบิ่งสายตาหน้าแดงๆนี่ร้องเพลงนี่มากเอ้ข่อยแม่นบ่
นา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  นานา
แล้วมันมีอีหลีบ่วะ
ปากของในใจเขาตลอดเวลาหันหลังเขาได้หันกับเจ้าของคนเดียวเลยนะ
Royette New Stories.